สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon ในกลุ่มนี้นกคุณเสียที่พูดถึง Van Wanroy นะครับที่ว่า เจ้า Van Wanroy เนี่ยมันมีสีสนิมแดง มันเป็น เอกลักษณ์ของมัน ต้นสายพันธุ์มันที่มาจากนอกก็เป็นสนิมแดงนะครับ สนิมแดงที่ปีก กรง DK บางบอนนี้ก็มีพวกสนิมแดงนี่เยอะนะครับ มันก็ถ่ายทอดพันธุกรรมมานะครับ อย่างยกตัวอย่างให้เจ้าหมาเน่าเนี่ยตัวนี้เป็น Van Wanroy เข้มหน่อย นะครับก็จะให้ดูเนี่ยนี่เขาเรียกว่าสนิมแดงนะครับ เห็นไหมครับ ต้องสังเกตหน่อย สนิมแดงนะครับคือขนจะขึ้นออกเป็นสีแดงๆเหมือนขึ้นสนิม นะครับเนี่ยมีเยอะหน่อย มีตรงคอ นะครับตรงคอ นะครับที่ปีกนี่ก็เห็นชัดเนี่ยนี่คือสนิมแดงครับ นี่ครับตรงนี้นะครับคือสนิมแดง มันเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ Van Wanroy แท้ๆจะต้องมีพวกนี้ มันก็ไม่ได้มีทุกตัวหรอกนะครับเพราะออกมาบางทีก็10 ตัวจะมีสัก2 ตัว นะครับ แล้วมันก็ถ่ายทอด เอกลักษณ์ตัวนี้ไป รุ่นต่อรุ่นก็มี10 ตัวมีสัก2 ตัว3 ตัวครับ อย่างตัวนี้มันก็อย่างเงี้ยสมมติว่าเส้นปีกขาวเนี่ยนี่เขาเรียกว่าสนิมแดงนะ เห็นไหมครับสนิมแดง จับที่ปีก นี่คือสนิมแดง มันก็น่าจะมีบางพันธุ์ก็มีเหมือนกันนะแต่ของ Van Wanroy ที่จะ ชัดเจนหน่อยนะครับ Van Wanroy ที่จะชัดเจนหน่อย ที่เจ้าหมาเน่า นะครับ เห็นไหมครับ ปีกขาวเนี่ยมีสีแดงเนี่ย ไม่ใช่โกโก้นะเขาเรียกสนิมแดง สนิมแดงนี่จะมีมากในพวกนกที่ออกจากสีดำๆน่ะ สีดำสีดำแล้วก็สีดำกะเทากระ จะออก สีเทา สีเทา ล้วนๆก็มีแต่ก็มีน้อยตัว นะครับ จะมาออกพวกสีดำมากกว่า นี่ครับนะครับเขาเรียกว่าสนิมแดง โชว์หน่อยโชว์หน่อยสนิมแดง ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นคู่ไข่มัน ก็มีเหมือนกันสนิมแดงเหมือนกันเห็นไหมครับ ต้องสังเกต ครับสนิมแดง เมื่อกี้นี่เจ้าหมาเน่าตัวนี้ จะเรียกอะไรดี ตัวใหญ่กว่าเจ้าหมาเน่าแต่บินดีเหลือเกินบินอึด นะครับ เห็นไหมครับเห็นสนิมแดงไหมครับ ขึ้น อยู่ด้านหลังของปีกเยอะหน่อย ครับนี่ก็จะแนะนำนก ที่ใส่ห่วงให้ ไก่มาตุลี ตัวนี้ 38359 เป็นน้องแท้ๆกับตันแจ็คเลยนะครับ ตัวนี้ เมื่อเช้าบินปล่อยไป4ตัว กดไป70นาที75นาที ปล่อยเช้าแล้วเดี๋ยวนี้แต่ปล่อยน้อยปล่อยทีละ4ตัว3ตัว ปล่อยยันเที่ยงยันบ่ายกว่าจะหมด นะครับ นี่คือเจ้า59น้องแท้ๆกับตันแจ็ค รูปร่างดีแน่น ใส่ห่วงเบอร์2ขั้วเบอร์3ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นคู่ไข่ของเจ้า59เมื่อสักครู่ พี่น้องกัน คู่ไข่น้องแท้ๆกับตันแจ็ค อันนี้ใส่ห่วงของเสียป๊อกนะครับ ตรงนี้ตา ไหลูโหด คู่ไข่กัน ช่วงนี้กำลังเริ่มถ่ายขนกันแล้วนะครับ ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นใส่ห่วงของวรสิทธิ์สุพรรณนะครับ ที่ให้ดูที่โชว์ตัวนี้คือพวกนี้พวก หฤโหด ชุดพาน้องไปทิ้งพวกนี้บินเก่งบินอึดปีนี้ นกแข็งแรงดีครับ ถ้าเล่นนกสีนี่ใต้หลังๆนี่น่าจะดี นะครับ ก็อยู่ใน เป้าหมายที่จะ วางเป็นตัวเล่นนกสี นะครับ จะเล่นนกสี เป็นห่วงของวรสิทธิ์สุพรรณ ครับตัวนี้ก็เป็นคู่ไข่กัน อันนี้ใส่ห่วงให้เสียป๊อกเสียบุญธรรมเสียหัวนะครับสามเสีย บินไม่แพ้กันเลยคู่นี้ เป็นลูกเจ้า82เป็นลูกเจ้าเดี้ยง ตัวนี้ก็หฤโหดเหมือนกัน นกดินเปล่า บินอึดมาก ไปทีชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งนะครับเวลาบิน ไม่ว่าปล่อยเวลาไหนไปกันเที่ยวกันสุดๆ เสียดายไม่ได้ใส่ห่วงตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว สายใต้จะมีน้องมันไปบินหน่อย เป็นหลานถ้วยลำปางตัวนี้ แม่เป็นลูกถ้วยลำปาง ครับจะให้ดูอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายคือเจ้าเย็บยากนะครับ ชนมาซะโอ้โห ชนแบบซอกขาแต่เย็บยากมากๆเลย ตอนนี้ก็เย็บ หายแล้วแผลหายแล้วนะครับ ตัดไหมเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันไหนตัดไม่หมดก็ปล่อยให้มันติดอยู่นั่นแหละไหมไม่มีอันตรายหรอกนะครับ บินละ ออกบินเที่ยวแล้ว ตัวนี้มันเหมือนไอ้ยูยี่มากเลย เหมือนพี่มัน แม่เดียวกันแม่เดียวกับเจ้ายูยี่ ตั้งชื่อมันเจ้าเย็บยาก นะครับ ขยันชนจังพี่น้องคู่นี้ แม่มันก็ชนพี่มันก็ชนตัวมันก็ชน สายเลือดชอบชน แต่ดีแข่งไกลๆดีพวกนี้แม่น เข้าที่แล้ว สมบูรณ์มาก เวลาเหลือหน่อยแถมให้ตัวหนึ่ง38355อันนี้ห่วงเสียป๊อกเสียป๊อก บุญธรรม เสียหัวนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับเจ้า55เนี่ย เสียดายคู่ไข่มันเนี่ยวันนั้นปล่อยไปเที่ยวปล่อยไป4ตัว5ตัว ไม่กลับมาเลยสงสัยชน นะครับ มันก็ช่วยไม่ได้แล้ว ปล่อยน้อยขนาดนั้นแล้วยังชนได้อีก แต่ตัวนั้นจะเล็กกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้สวย ขี้เลขี้เล แม่เป็นน้องกับตันแจ็ค สมบูรณ์มากลูกตัวนี้38355